สวัสดีค่ะ มาพบกันเป็นประจำทุกๆวันกับ Sati Trader บันทึกคาดการณ์ทองคำวันนี้ วันพฤหัสที่ 6 มีนาคม 2568 ค่ะ อัดคลิปเวลา 11นาฬิกา48นาทีค่ะ อัดคลิปเวลา 11นาฬิกา48นาทีค่ะ เรามาดูกันนะคะ คาดการณ์วันนี้ ตอนนี้นะ ตอนนี้เขากำลังทำทรงย่อลงมาหา แรกๆเลยมาตรงนี้เลยค่ะ เอาใหม่ คาดการณ์ทองคำวันนี้ก็เรารอย่อเพื่อซื้อขึ้นไปจะดีกว่าเก็บกันยาวๆ หรือใครชอบสวนนะคะ ชาวสวน ก็สวนมาได้ทีละ 300 ทีละ 500 จุดได้ค่ะ วันนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็รอตรงนี้เลยค่ะ โซนรอ เขาอาจจะย่อลงมาปุ๊บ ตรงนี้เลยหา liquidity ตรงนี้ 2911 ดูก่อนว่าเขาขึ้นไปได้ไหม เขาจะขึ้นไปได้ไกลไหม หรือนี่มารอตรงนี้เลย จุดสำคัญตรงนี้เลย liquidity 2896 2890 โซนนี้เลยค่ะ โซนของที่เขาลงมาถึงเมื่อวาน หรือถ้าเกิดเขามาไม่ถึงก็ประมาณนี้เลยราคา 2911 2901 นะคะ แล้วก็รอเขาย่อลงมาแล้วก็ซื้อขึ้นไป ตอนนี้ใครจะสวนชาวสวนนะคะ แต่ตรงนี้เขามาถึง order block ของ M15 แล้ว ตอนนี้เขาน่าจะ ใครชอบสวนเนาะ ตรงนี้แล้วเขาก็จะวิ่งขึ้นกลับไปนิดนึง ประมาณช่วงราคานี้ไหม 2921 2920 ตรงนี้ก็รอซื้อ เอ้ย ขายลงมาปุ๊บ ถึงช่วงนี้เอาสั้นๆก่อน ถึงนี้นะ 2916 2913 2911 ตรงนี้เลย แล้วก็รอ เราก็มารอซื้อตรงนี้ เราขายลงมา แล้วก็มาซื้อตรงนี้ขึ้นไป แต่ก็ต้องดูสัญญาณก่อนที่จะซื้อ ก่อนที่จะขายอีกทีหนึ่ง แต่ใครที่แบบโซนแบบไม่เสี่ยงนะ รอตรงนี้เลย รอเขามาลงมาเคลียร์ liquidity 29 เอ้ย 2896 ตรงนี้นะคะ น่าจะตอนเย็นไหม รอดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ประมาณนี้ เราจะมองกราฟให้เป็นแผนที่นะคะ เราจะไม่เข้าแบบตามอารมณ์ เราจะนิ่ง เราจะนิ่งแต่อย่านิ่งจนไม่ได้กินเหยื่อนะ <laughs> ไม่ใช่นิ่งจนไม่ได้กินอะไร ไม่ใช่รีบจนตัวเองเจ็บตัว เราต้อง นิ่งเหมือนราชสิงห์ แล้วเราก็คำรามขย้ำเหยื่อเข้าไปเมื่อถึงโอกาสแน่ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ยังไงฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจหรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ